รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ธนาคารกสิกรไทย เสนอ เปิดประเด็นเศรษฐกิจเด่น ถอดรหัสค้นหากลยุทธ์ก้าวสู่ความสำเร็จ กับรองศาสตราจารย์ ดรธนวัฒน์พลวิชัย และดรวีรินทิรานาทองบ่อจรัสในแก้เกมเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแก้เกมเศรษฐกิจรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
สวัสดีครับ แก้เกมเศรษฐกิจ
รับมือกับปัจจุบันออกแบบปั้นอนาคตอย่างชาญฉลาด ชี้ทางรุ่งหลบทางร่วง รู้เรื่องเศรษฐกิจพิชิตความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ
ครับ
และวันนี้เวทีแก้เกมเศรษฐกิจของเรา
ต้องบอกว่าวันนี้เราจะชำแหละเกมใหม่ของโลกใบนี้
ค่ะ เกมใหม่ของโลกใบนี้ที่อาจารย์พูดถึงก็คือเรื่องของมาตรการภาษี
ครับ
โดยเฉพาะภาษีทรัมป์
เขาบอกว่า
ทุกคนจับ
ตอนนี้ต้องทำแบบนี้เลยนะทำท่าแบบนี้เลยนะ
ค่ะ อะไรคะ อะไรคะ ท่าอะไรคะ
เลขที่ออก
อุ๊ย อื้อฮือลุ้นกัน
เห็นไหม
ลุ้นกัน
เลขที่ออกเขาลุ้นกันมาว่าเอ๊ะมันจะออกเลขอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลุ้นกันมาก เพราะว่าจุดเริ่มต้นตั้งแต่เกิดสงครามการค้า โดยเฉพาะเรื่องของมาตรการภาษี เราลุ้นกันมากๆ เมื่อวันหนึ่งวันนั้นเนี่ยประกาศออกมาว่าของเราโดนไป 36%
บวกกันได้9
ค่ะ แต่ไม่ดีค่ะ ไม่ได้
ยังไม่ดีไม่มีคนบอกไม่ชอบเลขนี้มันเยอะไป
ไม่ได้ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วจนสุดท้ายนะคะ ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาชัดเจนนะคะ ประเทศไทยได้รับตัวเลขที่เป็นที่น่าพอใจของหลายฝ่ายค่ะ นั่นก็คือ 19% ที่ทรัมป์จัดให้กับประเทศไทยก็
ก็ยังมี 9นะลงท้ายด้วย 9 ใช่
ยังด้วย9อยู่นะคะ แต่ก็ดีนะคะ จาก 36 มาที่
ครับ
19%
คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์ที่คิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นการทำทั้งโลก
ใช่ค่ะ
มันสร้างสมดุลใหม่ของทั้งโลกคือทุกคนต้องเคลื่อนไปหาจุดใหม่และที่สำคัญคือถ้าเราไม่รู้เกมนี้ไม่เข้าใจเกมนี้ไม่เข้าใจกติกาที่สหรัฐเขาวางไว้เนี่ยแล้วเราปรับตัวไม่ทันเนี่ยเราก็จะตกกระบวนแล้วก็จะเสียหายในท้ายสุดพ่ายแพ้กับเกมเศรษฐกิจในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ สงครามการค้าแปรเปลี่ยนเป็นการปรับเปลี่ยนมาตรการและโครงสร้างการค้าโลกไปอย่างฉับพลันทันใดเลยเมื่อมาตรการทางด้านภาษีของทรัมป์ออกมาชัดเจน
ครับ
โดยเฉพาะกับประเทศไทยของเราที่ 19% นะคะ เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่มีการบรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาที่ต่างกันเหมือนกันนะคะ เรียกว่าการต่างตรงนี้เนี่ยทุกคนก็จับตาดูอยู่ว่าเอ๊ะ
ครับ
สรุปแล้วคืออะไรกันแน่ เพราะทันทีที่มาตรการภาษีของทรัมป์ออกมาให้กับประเทศไทยเคาะที่ 19% ค่ะ ก็ทำให้คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 ฝ่ายซึ่งก็ประกอบไปด้วยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ครับ
สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และหอการค้าไทย รวมถึงสมาคมธนาคารไทยนะคะ ก็ได้ออกมาปรับเปลี่ยน GDP ในปีนี้ทันทีเลยค่ะ จากเดิมอยู่ที่ 1.5 ถึง 2% ปรับไปเป็น 1.8 ถึง 2.2% ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ปีนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจไทยในช่วงมันมีหลายเงื่อนไขมากที่เป็นปัจจัยความเสี่ยงนะครับไม่ว่าเป็นการเมืองไม่ว่าเป็นสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของอิหร่านกับอิสราเอลแล้วก็ไหนยังเป็นเรื่องของการที่เจอสงครามการค้าอีก
ค่ะ
เราเลยตั้งเงื่อนไขไว้ซึ่งเงื่อนไขตอนนี้ยังสอดรับกับสถานการณ์คือภาษีเนี่ยเราเจอ 19% เพราะเราตั้งเงื่อนไขว่าถ้าภาษีการค้าที่สหรัฐคิดกับไทยเนี่ย
ค่ะ
15-20% และเงื่อนไขอื่นสอดคล้องเนี่ยเศรษฐกิจไทยจะโตอยู่ในช่วง 1.3 ถึง 2.2 ซึ่งทำให้มหาลัยการค้าไทยมองว่าเศรษฐกิจไทยโต
ค่ะ
1.7 และเราก็มองกรอบไว้ตอนนี้คือ
ค่ะ
1.5 ถึง 2% เรายังไม่ได้เปลี่ยนมุมมองขอเช็คข้อมูลก่อน
อา
นะแต่ว่า upside gain ที่เรียก upside gain คือปรับขึ้นเนี่ยก็มีแต่ปรับลงก็มีโอกาสอยู่ขอเช็คสถานการณ์สงครามการค้าในครั้งนี้เรายังไม่เห็นปรากฏการณ์ที่มีข้อเท็จจริงเชิงรูปธรรม
ค่ะ ค่ะ
คือตัวเลขการค้าขายระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆที่กำหนดภาษีเนี่ยยังไม่ออกมาชัดตัวเลขเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยยังออกมาไม่ชัด
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการปรับโครงสร้างครั้งนี้เนี่ยจึงต้องรอเช็คสถานการณ์นะครับและที่สำคัญคือการวิเคราะห์เนี่ยมันต้องวิเคราะห์ทีละสินค้าทีละตัว
ค่ะ
เพราะแม้ว่าภาษีเสียเท่ากันเนี่ยแต่คู่แข่งของไทยในแต่ละรายการในประเทศสหรัฐแตกต่างกันซึ่งเดี๋ยวจะถอดรหัสให้เห็น
ใช่ค่ะถอดรหัสแล้วก็เคาะกลยุทธ์ในวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของภาษีเราจะมารู้กันเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องของมาตรการภาษีระหว่างประเทศคู่ค้ามีความสำคัญอย่างไรต่อระบบเศรษฐกิจ
ครับ สำคัญมากจริงๆนะเพราะว่าหลายคนอาจจะนึกไปถึงว่ามันสำคัญตรงไหนเป็นเรื่องของบรรดาคนที่ค้าขายกับสหรัฐสิแต่ไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเนี่ยมักจะพูดว่าแม่ค้าขายหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งอาจจะกระเทือน
เกี่ยวด้วยเกี่ยวด้วย
คนที่ เรียกว่าให้เช่านะครับห่วงยางหรือเต็นท์ตามชายหาด
ค่ะ
ก็เกี่ยวด้วย
ได้รับผลกระทบด้วย
ได้รับผลกระทบครับหรือแม้กระทั่งการขายข้าวการขายสินค้าเกษตรต่างๆกระเทือนหมดเพียงแต่เจอมากเจอน้อยตรงหรืออ้อมเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นเราจะได้มารู้กันในวันนี้นะคะว่าจริงๆแล้วภาษีการค้าภาษีนำเข้าส่งออกสินค้าระหว่างประเทศคู่ค้าด้วยกันเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรและตอนนี้หลังจากที่ไทยได้ตัวเลข
ครับ
19% จากสหรัฐอเมริกาได้รับผลกระทบอะไรบ้างเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกวันนี้ต้องปรับตัวอย่างไรทั้งหมดนี้คือที่มาของการเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย
เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงผลกระทบ ที่เกิดขึ้นจากสงครามการค้าซึ่งนี่คือมุมมองของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจนะครับเพื่อเห็นภาพที่กระชับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าไม่ว่ามีแรงกระแทกอะไรเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจโลกนั้นมันจะมีแรงสั่นสะเทือนและจะทำให้การวิเคราะห์หรือการมองว่าจุดสมดุลใหม่นั้นมันจะถูกเคลื่อนทันทีดังนั้นวันนี้เราจะถอดรหัส3ประเด็นสำคัญ 1. ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก 2 ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย และ 3 ครับผลกระทบต่อภาคธุรกิจและภาคประชาชนของไทย ซึ่งถ้าเราทราบถึงผลกระทบแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจเลยนะครับว่าเราจะต้องปรับตัวอย่างไรครับอาจารย์ปอ
นั่นคือการเปิดประเด็นของอาจารย์นะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูตัวเลขว่าระหว่างประเทศของเราเองกับประเทศในอาเซียนทุกประเทศเนี่ยเขามีการเก็บภาษีเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
ครับ ครับ
มีตัวเลขที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ครับ
อย่างบ้านเราเองเนี่ยถูกกำหนดอัตราภาษีไว้ที่ 19% จัดอยู่ในกลุ่มกลางไม่สูงที่สุดแต่ก็ไม่ได้ต่ำนะคะ ส่วนที่จีนโดนหนักสุดเลยค่ะคือ 51% สิงคโปร์ต่ำสุดอยู่ที่ 10% นะคะ แล้วก็ไทยเราอยู่ระดับกลางๆ พร้อมกับกัมพูชา ปากีสถาน ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียด้วยค่ะ
ครับเราเริ่มที่จุดสำคัญแรกเอาให้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าทำไมประธานาธิบดีทรัมป์ถึงต้องทำสงครามการค้าในครั้งนี้เก็บภาษีจากทั้งโลก
ค่ะ
ซึ่งเราเริ่มต้นก่อนว่าสหรัฐอเมริกาเองเป็นประเทศยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกและถูกจีนเบียดครับ ดังนั้นหลายคนจึงวิเคราะห์กันว่าการที่สหรัฐทำสงครามการค้าอาจจะสกัดจีนไม่ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเร็วและไม่ต้องการให้จีนนั้นเข้ามาใกล้ชิดสหรัฐในเชิงเศรษฐกิจมากเกินไปจึงมุ่งเน้นไปจุดสำคัญคือเศรษฐกิจจีนจีนจึงเจอภาษีสูง
ค่ะ
และที่สำคัญคือใครเป็นพันธมิตรกับจีนหรือกลุ่มบริกอาจจะเจอการตอบโต้จากสหรัฐอเมริกาอันนี้คือ point แรกนะครับแต่
ค่ะ
point ที่2เนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยขาดดุลการค้ากับทั้งโลก
ค่ะ
คือสหรัฐค้าขายกับใครเนี่ยเขาเสียตังค์ให้ประเทศอื่นหมดคือขาดดุลการค้า
ค่ะ
ซึ่งทำให้สหรัฐเองเนี่ยกลายเป็นประเทศ ลูกหนี้รายใหญ่ของโลกและทำให้เขาถูกจัดอันดับความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจของเขานี่ครับจากเกรดสูงสุด
อืม
3A Triple A เหลือ 2A
ค่ะ
ในรอบ100 ปีเนี่ยถูกปรับครั้งแรกเนี่ยแหละ
ค่ะ
ทำให้ทรัมป์เองในฐานะประธานาธิบดีจึงต้องแก้ไขเอาเงินเข้าประเทศจากการขึ้นภาษีและสกัดกั้นไม่ให้สหรัฐเองเนี่ยเสียเงินโดยการขาดดุลการค้ามากเกินไปเขาต้องการให้ประเทศอื่นๆเปิดตลาดให้เขาและเขาทำสำเร็จ
ค่ะ อืม
เพราะอัตราภาษีที่อาจารย์ปอพูดเนี่ยผมแยกไว้นะครับเป็น5ระดับ
โอ้มีอะไรบ้างคะ
1. คนที่ ไม่มีอะไรกับสหรัฐเลยคือสหรัฐเนี่ยเกินดุลการค้ากับประเทศเหล่านั้นสหรัฐก็ยังคิดภาษี 10% ครับ
อา
คือประเทศเหล่านี้เนี่ยคือเขาไม่ได้ผิดอะไรกับสหรัฐในเชิงเศรษฐกิจเลยนะแต่สหรัฐก็ขึ้นภาษีเขา
ค่ะ อืม
ซึ่งประเทศเหล่านั้นก็คือประเทศสิงคโปร์
ค่ะ
นะครับและบราซิล
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อาจจะมีข่าวคราวว่าบราซิลอาจจะถูกขู่ว่าจะขึ้นกำแพงภาษีเป็น 50% นะแต่บราซิลเจอ
อืม
10 เพราะว่าประเทศเหล่านี้เขาไม่ได้เปรียบการค้ากับสหรัฐ อันนี้กลุ่มที่1นะครับ
กลุ่มที่2ค่ะ
เขาเรียกมหาพันธมิตร
โอ้ก็เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันแล้วทำไมต้องเจอเรื่องนี้
เอ้าใช่สิ คือกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ เกินดุลการค้ากับสหรัฐแต่เขามีความผูกพันกับสหรัฐตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2 เช่นสหภาพยุโรป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเจอ 15% ญี่ปุ่นเจอ
อืม
15% เพราะสหรัฐเนี่ยไปพัฒนาเศรษฐกิจญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่สหรัฐไปพัฒนาเพื่อแข่งกับเกาหลีเหนือเศรษฐกิจ
ค่ะ
15 เจอภาษี 15% กลุ่มที่
กลุ่มที่ 3ค่ะ
3 กลุ่มที่ไทยอยู่ ก็เรียกว่าเป็นลูกรักพอสมควร
ก็คือกลางๆ
เรียกว่าพันธมิตร
ค่ะ
กลุ่มอาเซียนเราเจอจุดนี้คือ 19% ถึง 20% กลุ่มที่ 4 เป็นกลุ่มที่สหรัฐเองตั้งคำถาม คือเป็นผมเนี่ยเอาแปรงสีเทาทา
ทำไมอะคะ
เป็นกลุ่มที่แบบขัดใจอ่ะ
อ๋ออือๆ
ไม่สนุก กลุ่มนี้คือกลุ่มเป็นกลุ่มประเทศที่ใกล้กับสหรัฐและสินค้าทะลักเข้ามาคนอพยพเข้ามาคือเม็กซิโกเจอ 25 อินเดียอยู่กลุ่มบริกเจอ
อืม ค่ะ
25 กลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่สหรัฐเองเขาอาจจะมีความขัดใจ
ค่ะ
แต่กลุ่มที่สหรัฐไม่ชอบใจก็แล้วกัน
กลุ่มสุดท้ายเลย
กลุ่มสุดท้ายแคนาดา 35% นะครับ สป.ลาวและเมียนมาเจอ 40 จีนเจอรวมกัน
ค่ะ
51%
ทำไมอะคะสำหรับกลุ่มที่5นี้
ก็รู้สึกขัดใจอ่ะคือเรา
ขัดใจ
เอาบางประเทศเขาบอกว่าคุณไม่ส่งเสริมประชาธิปไตยขึ้นภาษีไป
อา อืม
คุณตอบโต้เรามากขึ้นภาษีไป อย่างบราซิลเนี่ยผู้นำบราซิลคนใหม่เนี่ยทำให้สหรัฐขัดใจก็เรื่องทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็ตอบโต้สหรัฐอย่างรุนแรงเจอไปเลย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเจอ 50%
ย้ำอีกครั้งคือสหรัฐต้องการเงินเม็ดเงินก้อนใหญ่
1 ต้องการเงิน 2 ต้องการ
เพื่อที่จะเอาไปแก้ปัญหาในประเทศเขา
จัดระเบียบของโลกใหม่ที่เขาต้องการให้สหรัฐเนี่ยไม่ล้มเหลวหรือล้มละลายทางการเงิน เพราะเขามีหนี้สาธารณะสูงนะครับมากกว่า
ค่ะ
100% ของ GDP และทำให้เขาเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า government shutdown เพราะฉะนั้นเขาต้องการเงินเข้ามา เพราะสหรัฐอเมริกามีปัญหาคือเขาเรียกว่าขาดดุลแฝด
ค่ะ
twin deficit ขาดดุลแฝดคือขาดดุลการค้า ก็คือเสียเปรียบคู่ค้า
ค่ะ
กับขาดดุลงบประมาณ
ค่ะ
ดังนั้นสหรัฐพยายามแก้ไขการขาดดุลการค้า เพื่อจะได้เงินเข้ามาจุนเจือประเทศรู้ไหมครับอาจารย์ปอ
อืม
เพียงแค่ประมาณตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงประมาณกรกฎาคมมิถุนายนเนี่ยที่เขาขึ้นภาษีทุกประเทศ 10% เนี่ย
ค่ะ
เขาเก็บเงินเข้าสหรัฐได้เท่าไหร่
เท่าไรคะ
แสนล้านดอลลาร์
แสนล้านดอลลาร์โอ้โฮเรียกว่าเป็นมาตรการที่เขาจะแก้ไขปัญหาเรื่องขาดดุลแฝดเนี่ยนะคะ
ใช่ ก็หลายเรื่องแต่ทุกคนเนี่ยก็ยอมสหรัฐหมด และครั้งนี้เป็นการทำเจรจาการค้า ซึ่งผมเรียกว่า one size FTA
นั่นก็คือ
นั่นคือปกติ FTA เนี่ยเขาลดภาษีศูนย์ระหว่างกัน2 ประเทศที่คุยกัน
ค่ะ
แต่ที่สหรัฐบอกว่าถ้าคุณอยากได้ภาษีดีๆ ไม่สูงเกินไปคุณลดภาษีนำเข้าจากสหรัฐเหลือ 0% แต่เพียงฝ่ายเดียว
ค่ะ
และต้องซื้อสินค้าจากสหรัฐ แต่คุณจะได้ภาษีสูงนะ แต่ไม่สูงมาก
สนุกจังเลยอะ
ดังนั้นเวียดนามเห็นไหมลดภาษี 0% 90% ไทยก็ลด 90% ยุโรปก็ลด 90% ทุกประเทศลดหมดสหรัฐได้ประโยชน์เต็มๆ
ค่ะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เครียดและซีเรียสระดับโลกนะคะเพราะเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการค้าระดับโลกจริงๆแต่ที่บอกว่าสนุกคือแก้เกมเศรษฐกิจสนุกตรงที่ว่าเราได้เรียนรู้เรื่องภาษีแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆอาจารย์ฉายภาพให้เห็นภาพชัดเจนระหว่างประเทศคู่ค้าที่แตกต่างกันถึง5ระดับทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามมาตรการภาษีที่เราได้มาที่ 19% ก็ทำให้กกร.ได้เคาะแล้วว่า
ครับ
GDP ปีนี้น่าจะพุ่งทะยาน 1.8 ถึง 2.2% อันนี้น่าสนใจนะคะ
เพราะเดี๋ยวเราจะมาดูผลกระทบว่าโลกเจออะไรไทยเจออะไรธุรกิจไทยเจออะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลงลึกในรายละเอียดในช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
สักครู่ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ หลังจากที่เปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจไปเกี่ยวกับเรื่องของภาษี ซึ่งวันนี้อาจารย์ให้ความรู้เต็มหน้าจอบนเวทีแก้เกมเศรษฐกิจของเรานะคะ ว่าภาษีมีความสำคัญอย่างไร กับมาตรการสงครามการค้าที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ
ไทยจะรับมืออย่างไร และแน่นอนที่สุดค่ะ ทุกภาคส่วนจะต้องรวมพลังเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจทั่วโลกไปได้อย่างไร
ซึ่งปีนี้เนี่ยหลายคนอยากให้เศรษฐกิจไทยโตใกล้เคียง 2% หรือมากกว่า
ค่ะ
มันจะเป็นโมเมนตัมในการเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในปีหน้าให้ฟื้นตัวขึ้นอย่างโดดเด่น
ค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงวันนั้นเราต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้กับผลกระทบที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยค่ะ
ครับ ครับ
ทั้งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทย เรามีสกู๊ปพิเศษนะคะ ดร.โสภชาเอี่ยมโอภาส อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้ไปสัมภาษณ์พิเศษ ดร.อนุสรณ์ธรรมใจ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจไปรับชมกันเลยค่ะ
นับเป็นนัดแรกสู่สงครามการค้าใหม่ ภาษีสหรัฐ 19% ที่เศรษฐกิจไทยต้องเตรียมพร้อม รองศาสตราจารย์ดร.อนุสรณ์ธรรมใจ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้กล่าวถึงผลกระทบและโอกาส ที่จะส่งผลให้เศรษฐกิจไทยเติบโต
อัตราภาษี 19% เนี่ยก็ถือว่าเป็นอัตราที่ทำให้สินค้าไทยเนี่ย สามารถแข่งขันได้ ในตลาดสหรัฐนะฮะ แต่ว่าการเก็บภาษีในอัตราสูงเนี่ยแน่นอนมันจะทำให้ มูลค่าและปริมาณการส่งออกเนี่ย มันน่าจะชะลอตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งปีเนี่ยอัตราการขยายตัวของการส่งออกของไทยเนี่ย น่าจะขยายตัวได้ไม่ต่ำกว่า 5% เนื่องจากว่า ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันมีการเร่งส่งออก นะ ซึ่งผู้นำเข้าสหรัฐเนี่ยก็เร่งนำเข้า นะ ช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะชะลอตัวหรือบางเดือนอาจจะติดลบแต่โดยภาพรวมเนี่ย การขยายตัวของการส่งออกไทยเนี่ย ยังขยายตัวเป็นบวกอยู่แล้วไม่น่าจะต่ำกว่า 5% นะซึ่งอันนี้ก็ยังถือว่าเป็น ผลบวกต่อเศรษฐกิจไทย นะแต่ว่าปัญหาเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่งออกอย่างเดียว มันมีเรื่องการชะลอตัวของการบริโภคการลงทุนด้วย นะซึ่งรัฐบาลก็ต้องดูแลในภาพรวมให้ได้นะครับเศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้อย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืนเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจนะครับ ให้ธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยมีผลิตภาพสูงขึ้นและมีความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้นนะครับ
ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจะเป็นสิ่งสร้างพลังเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงได้อย่างดีต่อไป ดิฉัน ดร.โสภชาเอี่ยมโอภาส คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รายงาน
ขอบคุณอาจารย์เฟิร์นและดร.อนุสรณ์มากๆนะคะทีมอาจารย์ของเราเข้มแข็งจริงๆค่ะกับ
ใช่ครับ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
ครับคือต้องบอกนะครับว่าสิ่งสำคัญมากๆเนี่ยคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนโครงสร้างของการค้าโลก ตลอดไปตลอดสมัยประธานาธิบดีทรัมป์และอาจจะลากต่อไปนะครับเพราะเดิมเนี่ยภาษีที่เราส่งไปยังสหรัฐและทั้งโลกส่งไปยังสหรัฐภาษีต่ำและการกีดกันทางการค้าหรือการเจรจาทางการค้ารอบใหม่เพิ่งเริ่มเกิดขึ้นหลายคนจึงตั้งประเด็นว่าครั้งนี้สมดุลใหม่ของโลกกำลังถูกเซตใหม่
ค่ะ ค่ะ
จึงมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยและก็เศรษฐกิจของทางด้านธุรกิจอย่างแน่นอนครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะฟังแบบนี้แล้วตอนนี้ถึงเวลาลงลึกในรายละเอียดแล้วนะคะอาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมยิ่งกว่าพร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะในช่วงของถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย
ถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงผลกระทบของสงครามการค้าที่เกิดกับเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยและธุรกิจไทยครับซึ่งก็คงจะต้องเริ่มต้นถอดรหัสแรกนะครับว่าการเก็บภาษีของสหรัฐอเมริกากับนานาชาตินั้นเก็บภาษีแตกต่างกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทุกคนมองดูว่าสมดุลของโลกใหม่จะจัดขั้วยังไงตอนนี้หลายคนพูดว่าเดิมภาษีทางการค้า ลดเหลือศูนย์หรือการทำ FTA เนี่ยอาจารย์ปอเป็นการที่เข้าในกรอบ
ค่ะ
WTO ตอนนี้หลายคนเริ่มพูดคำว่า WTO -1 คือเอาสหรัฐออก
อ๋อ
และทั้งโลกก็มาจัดระเบียบการค้าเสรีกันยกเว้นสหรัฐปล่อยเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
และกลุ่มอำนาจใหม่คือกลุ่มบริก จะโดดเด่นขึ้นแค่ไหนเพราะสหรัฐเองตั้งใจที่จะ ขึ้นภาษีกับคนที่สนับสนุนบริกนะครับและสุดท้ายเนี่ยเศรษฐกิจจะปรับในมิติไหนหลายคนมองอยู่
แล้วเศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไงคะ
น่าจะมีแนวโน้มที่ค่อยๆปรับตัวดีขึ้นแต่ความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยยังมีอยู่นะเช่นสถานการณ์การเมืองมีเสถียรภาพไหมงบประมาณแผ่นดินจะเคลื่อนตัวอย่างไรดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยมองว่าเศรษฐกิจไทยไม่ควรจะทรุดตัวลง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะฟื้นขึ้นนะ
มีความหวัง
เติบโตดีขึ้นกว่าเดิมและอาจจะฟื้นในไตรมาสที่4เพราะ1นะครับ
อืม
เศรษฐกิจโลกไม่เสียหายทำให้เราส่งออกไปยังทั้งโลกได้ดี
ค่ะ
เศรษฐกิจโลกไม่เสียหายมากคนต่างชาติมาเที่ยวในเมืองไทยได้ดีเศรษฐกิจจีนโตดีกว่าที่คาดเดี๋ยวคนจีนก็กลับมาเอง
ค่ะ ค่ะ
และไทยก็จะส่งสินค้าไปยังสหรัฐไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก
นี่คือวิเคราะห์เชิงลึกเลยนะคะ
รหัสที่2เนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะขยายตัวได้ในกรอบ 1.5 ถึง 2% ในมุมมองมหาวิทยาลัยแห่งชาติไทยแต่กกร.บอกว่าอยู่ที่
ค่ะ
1.8 ถึง 2.2%
2.2%
เพราะอันนี้ผลกระทบไม่ได้หนักหนาสาหัสกว่าที่คาด
ค่ะ ทั้งหมดนี้คือผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยเป็นรหัสที่ถอดไปแล้ว2รหัสนะคะไปต่อที่รหัสที่3ภาคธุรกิจและภาคประชาชนค่ะ
อันที่3จะปรับตัวได้ดีขึ้น การส่งออกมหาลัยหอการค้าไทยนะครับได้มีการแถลงข่าวแล้วก็บอกว่าปีนี้ความเสียหายเดิมคาดว่า 200,000 กว่าล้าน ถ้าเสียภาษี 36% แต่ตอนนี้คาดว่าความเสียหายคือเราส่งออกได้น้อยกว่าเดิม 114,000 ล้านบาท ปีหน้าก็อาจจะมีผลกระทบเพียงระดับหนึ่งก็คือ อาจจะส่งออกได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็คือ 250,000 ล้านบาท
ค่ะ
เอาเฉพาะภาษีนะภาษีที่เสียแพงขึ้นนะครับแต่ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐเขาปรับตัวดีในปีหน้าเราก็อาจจะส่งออกได้ดีไม่ได้เสียหายถึงประมาณ 250,000 ล้านนะครับและที่สำคัญคือ โอกาสที่เราจะชำแหละลงไปเนี่ยบางรายการอาจจะแย่งตลาดจากประเทศอื่นที่เขาเสียภาษีสูงกว่าไทยได้อีก
อ๋อ ค่ะ
แต่บางรายการอาจต้องปรับตัว
ค่ะ
แต่เรื่องภาษีที่ธุรกิจต้องปรับตัวคือต้องดู2อย่างนะครับ1เราเสียภาษีก็คือ 19% สำหรับภาษีที่สินค้าไทยผลิตตามเงื่อนไขแต่ถ้าสวมสิทธิ์
นี่แหละค่ะเรื่องของภาษีสวมสิทธิ์
ครับ
เป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญมากๆ
ครับ ภาษีสวมสิทธิ์เนี่ยสหรัฐบอกว่าถ้าประเทศไทยส่งสินค้าที่ใช้วัตถุดิบจากต่างชาติหรือเอาสินค้าต่างชาติเข้ามาแล้วสแตมป์เป็น Made in Thailand จะเสียภาษีในระดับ 40%
ซึ่งนั่นก็ต้องมีการตรวจสอบเป็นรายสินค้า
ใช่ ต้องคุยกับสหรัฐว่านิยามคืออะไรเพราะตอนนี้นิยามยังไม่ชัด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแหมวันนี้มันพูดไม่หมดเนี่ยต่อสัปดาห์หน้าได้มาก
แน่นอนค่ะเพราะเรื่องภาษีเป็นเรื่องใหญ่นะคะเราจะทำเป็น2ตอนพิเศษเลยนะคะวันนี้ตอนแรกเนี่ยนำเสนอเรื่องราวของความสำคัญของภาษีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและก็เศรษฐกิจไทยด้วยนะคะแต่ที่แน่ๆตอนนี้ถ้าสรุปในช่วงของถอดรหัสของอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้การที่เราพูดถึงธุรกิจเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะต้องปรับตัวนะครับแล้วก็ธุรกิจอาจจะได้รับผลกระทบบวกลบแตกต่างกันไปต้องชำแหละทีละรายการแต่สำหรับภาคประชาชนเนี่ยพอภาษีหรือสงครามการค้าของสหรัฐอเมริกาไม่กระเทือนโลกไม่กระเทือนเศรษฐกิจไทยทำให้ภาวะที่ตอนนี้ทุกคนบอกว่าโอ้โหแบบ
ค่ะ ค่ะ
นั่งตบยุงอะขายของ
ค่ะ
ตบยุงกับนั่งมองโต๊ะมองเก้าอี้
ค่ะ
บรรยากาศเศรษฐกิจอาจจะมีบรรยากาศฟื้นตัวได้ไตรมาส 4ถ้า1นักท่องเที่ยวกลับมา
ค่ะ
นักท่องเที่ยวจีนกลับมาด้วย
ค่ะ
2รัฐบาล ในตอนนั้นมีเสถียรภาพการเมืองมีเสถียรภาพ
ค่ะ
และการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาส 3และการอัดฉีดเงินในงบประมาณปี 69 ไตรมาส 4กลับมาเศรษฐกิจไทยมีโอกาสขยายตัวใกล้เคียง2หรือทะลุ
ค่ะ
ซึ่งตรงส่วนนี้ทำให้อานิสงส์ของคนไทยที่จะได้จากการประกาศภาษีในครั้งนี้ 19% มุมมองทิศทางเศรษฐกิจไทยอาจจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นแต่ช่วงนี้ก็ตามสถานการณ์เพราะสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยยังมีอาการซึมตัวอยู่ยังไม่ได้ฟื้นอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะและต้องจับตาอย่างใกล้ชิดด้วยที่สำคัญการเรียนรู้ตั้งรับและปรับตัวเป็นสิ่งที่ภาคธุรกิจในประเทศไทยของเรา
ขออีกทีครับขออีกที
จะต้อง
การเรียนรู้ตั้งรับและปรับตัวนะครับโอ้โหวันนี้ชัดเจนต้องรู้และเข้าใจ
คะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตั้งรับให้ได้และก็ปรับตัวรุกเข้าไปได้ถ้ามีโอกาส
ค่ะ
โอ้ชอบ
ทั้งหมดนี้คือถอดรหัสของอาจารย์นะคะ
อ๋อนึกว่าจบรายการอย่างโอ้นึกว่าปิดเหมือนจบรายการเลย
ยังค่ะเพราะว่า อะไรรู้ไหมคะ
ครับเพราะอะไรครับ
ต้องมาสรุปค่ะในช่วงหน้าให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นในช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วงหน้านะครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ หลังจากที่มีการเปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจและถอดรหัสไปเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่องของภาษี มาตรการทางการค้า มาตรการโครงสร้างใหม่ของเศรษฐกิจโลกนะคะ ตอนนี้ได้เวลาอาจารย์สรุปหน่อยนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับช่วงของข้อกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงข้อกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โรงพยาบาลผิวหนังอโศก
เคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจสำหรับการรับมือและการปรับตัวของสงครามการค้าในรอบนี้หลังจากที่เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยและธุรกิจรู้ถึงผลกระทบทั้งบวกและลบนะครับกลยุทธ์เนี่ยน่าจะแบ่งเป็น3ภาคส่วนครับอาจารย์ปอ
ค่ะ
ส่วนที่1คือกลยุทธ์ของภาครัฐซึ่งภาครัฐนั้นจำเป็นที่จะต้องประกาศหลายสิ่งหลายอย่างให้ประชาชนและภาคธุรกิจรับทราบครับซึ่งรัฐบาลก็บอกแล้วว่าจะมีการนำเข้าสินค้าอะไรและภาษีเก็บตามรหัส Harmonize เนี่ยเก็บ 0% รายการอะไรบ้างซึ่งรัฐพอบอกเสร็จแล้วเนี่ยจำเป็นต้องไปคุยกับสหรัฐต่อเนื่องครับเพราะยังมีประเด็นที่ค้างไว้อีกหนึ่งประเด็นคือภาษีสวมสิทธิ์
ค่ะ
Reciprocal Tariff
สรุปคือในส่วนของภาครัฐ
ใช่
ต้องเร่งเครื่องเต็มสูบในเรื่องของการเจรจาภาษีสวมสิทธิ์
ใช่ ครับ
แล้วก็ไหนจะต้องมีมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการในไทยอีก
ใช่ครับ ต้องหาคำตอบต้องทำเชิงรุกคุยกับสหรัฐและบอกภาคธุรกิจบอกภาคประชาชนว่า
ค่ะ
มีปัญหาอะไรไหมและคุณจะต้องรู้เข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้นะเพราะยังมีหลายเรื่องที่บางทีภาคธุรกิจอาจจะไม่ทราบนะครับเช่นภาษีสวมสิทธิ์ที่บอกอันที่2การปรับตัวก็คือการปรับตัวของภาคธุรกิจดังนั้นเนี่ยภาคธุรกิจจึงจำเป็นต้องหากลยุทธ์ในการแก้ไขปรับตัวให้ได้ครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ ต้องสู้ๆนะคะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกนำมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี
ใช่ครับ
5 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 HD 33 ค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ และอย่าลืมสัปดาห์หน้าต้องตามให้ได้กับเรื่องของภาษีเรื่องของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยค่ะ ในรายการแก้เกมเศรษฐกิจสวัสดีค่ะ
แก้เกมเศรษฐกิจ สวัสดีครับ